สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ และนักวิเคราะห์เชิญของเราในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ คุณเผดิมภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าปีใหม่ดีหรือเปล่า
ค่ะ วันนี้ดูเหมือนว่าจะลงมาเยอะเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้ลงมาเบาๆค่ะวันแรกของการซื้อขายของเซ็ตในปี
<laughs> ลบเยอะ ครับครับ อืม
58 ค่ะ วันนี้วันที่ 2 ค่ะ คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะดัชนีเปิดปุ๊บเนี่ยร่วงลงมาติดลบตัวเลข 2 หลักเลยนะคะ แล้วก็ลงไปลึกที่สุดลงไป 18 จุดนะคะ ล่าสุดค่ะ เซ็ตเด็กไทยปรับตัวลดลงมา 18.50 จุดนะคะ ยืนที่ระดับ 1,464.75 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายเริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะคะ นาทีนี้ปาเข้าไปแล้ว 5,000 กว่าล้านบาทค่ะห้าอันดับหลักทรัพย์กลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานยังเริ่มเทขายต่อเนื่องจริงนะคะ K-Bank ลงมาอีก 3% ค่ะปตท.ย่ออีก 2% ค่ะ ตัวของบริษัทแพนนะคะบวกขึ้นมาส่วนเซ็ต 1% ค่ะ ตามติดด้วยตัวของ True Corporation ย่อลงไปเปอร์เซ็นต์กว่าและ SCB นะคะลงไป 2% นะคะก็เมื่อวานเห็นสัดส่วนการซื้อขายของบรรดารายกลุ่มแล้วก็อาจจะเห็นนะคะว่าตัวของกองทุนก็ขายด้วยนะคะต่างชาติก็ยังขายอยู่นะคะมาดูที่ตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะจริงๆเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ก็ลงค่อนข้างจะเยอะด้วยนะคะก็ตลาดหุ้นทั่วโลกถือว่ามีการปรับตัวลดลงไปอยู่ในแดนลบนะคะดาวโจนส์ร่วงลงไปถึง331 จุดนะคะราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ยังลงต่อค่ะ NASDAQ ลง 74 S&P ลง 37 ฝากฝั่งของยุโรปแดงกันทั่วหน้าค่ะฟุตซี่ลอนดอนลบ130 จุด CAC ฝรั่งเศสลง140 จุด DAX เยอรมนีร่วง291 จุดค่ะ มาที่เอเชียเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมแดงยกแผงนะคะแดงกันทั้งกระดานค่ะโตเกียวลงไปแล้วนะคะ399 จุดค่ะฮั่งเซ็งฮ่องกงลง173เวเดไต้หวันร่วง140ค่ะตลาดอื่นๆก็แดงด้วยเช่นกันค่ะกลับมาที่ SET Index ของบ้านเรานะคะคุณเดิมพบคะ1464 ตอนนี้นะคะตอนนี้ถ้าเราไปดูกันจริงๆด้านล่างเนี่ยค่ะคือโอกาสการลงนี่คือจะลึกขนาดไหนค่ะ
ครับ
1,400 จะรับอยู่ไหมคะ
ครับผมก็แนวรับในเรื่องของตัว valuation
ค่ะ
ก็คือ PE สัก 13 เท่า
ค่ะ
นะครับ มันอยู่ที่ 1,440 มันก็เหลือ 20 จุด
ค่ะอันนี้คือ
นะครับ ปกติแล้วตรง PE จะไม่ค่อยต่ำกว่านี้นะครับ
PE 13 เท่า
อันนี้คือบนกำไรของปีนี้นะ
ค่ะ ปี
ไม่ใช่ปีที่แล้วปี
58 ค่ะ
58 นะครับ ที่มีการประมาณการกันไว้สักกำไรต่อหุ้นคือ
คือ
110.81 บาทต่อหุ้น
ค่ะคือโดยปกติแล้วเนี่ยคือพฤติกรรมของดัชนีหุ้นเนี่ยจะไม่ต่ำกว่าค่า
โดยประมาณ ครับ
PE ระดับ 13 เท่างั้นเหรอคะ
คือถ้าสถานการณ์ปกตินะครับไม่มีอะไรที่เป็นเหตุการณ์ที่ผิดธรรมชาติ
ค่ะ
อย่างเช่น เคยเกิดปัญหา subprime นะครับปัญหาในยูโรโซนนะครับอย่างเงี้ยนะครับ PE อาจจะลงไปถึง 10 เท่า 8 เท่าเลย
ค่ะ
แต่ณวันนี้คือผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ภาพของเศรษฐกิจของโลก
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้คาดหวังว่าจะมีการปรับตัวได้ดี ในอเมริกาเขาปรับตัวได้ดีก็เริ่มชะลอตัวนะครับในฝั่งของยุโรปจีนกำลังจะขึ้นและก็ยังชะลอตัวลงมานะครับก็แสดงว่าในภาพของการลงทุนในขนาดนี้แบนล่างคือ 13 เท่าเนี่ยน่าจะพอรับอยู่หรืออาจจะมี
ค่ะ
error นิดนึงหรือ
ประมาณ
อย่างหนึ่งก็คือว่านักวิเคราะห์นะครับมีการปรับประมาณการกำไรลงแต่ตอนนี้ไม่เห็นนะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ
นะครับโดยเฉพาะกลุ่มพลังงาน
จะปรับหรือยังคะของพลังงาน
กลุ่มปิโตรเคมียังมีการปรับบ้างปะปาย
แต่ว่ายังได้แบบว่าผสมโรงปรับอะไรแบบนั้นค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้แบบเห็น ยังไม่เห็นชัดๆเลย นะครับเพราะจุดหนึ่งก็คือทุกคนก็มีความเชื่อนะครับว่าราคาน้ำมันลงมาขนาดนี้นะครับการจัดการของกลุ่มพลังงานบ้านเรานะครับหรือว่าในส่วนของปิโตรเคมีบ้านเราก็ยังพอไหวพอสู้ว่าง่ายนะครับก็ทำให้ภาพของกำไรต่อหุ้นของบริษัททะเบียนก็เลยไม่ได้ปรับลดลงนะครับแต่กลุ่มที่ลงหนักอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ค่ะ ลงเยอะจังนะคะ
นะครับ ลงเยอะก็เพราะว่าในภาพของตัวเลขเศรษฐกิจของไทย
ค่ะ
นะครับเดิมคาดหวังนะครับว่า GDP ไทยไตรมาส 4 จะปรับตัวได้ดีขึ้นเป็น 4-5% 6% อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไตรมาสที่
ปรากฏว่า
1 ของปีนี้นะครับบอกว่าจะเป็น 6% 7% ยังมีเลย
ค่ะ
นะครับแต่ปรากฏว่าที่ออกมาโดยทางรัฐบาลก็พูดถึงว่าไตรมาส 4 อาจจะโตแค่ 3% ไตรมาส 1 อาจจะโตแค่ 4% นะครับมันคือมันเล่นบนเดิมคือขึ้นเพราะคาดหวังจะขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้เดิมพอหุ้นลงก็คาดหวังว่าที่สิ่งที่คาดหวังไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันน้อยเกินไป
ค่ะ
นะครับก็ทำให้ตัวภาพของกลุ่มธนาคารซึ่งมีความสัมพันธ์กับภาพของตัวเลข GDP โดยตรงเนี่ยมันก็เลยปรับตัวลดลงค่อนข้างมากพอสมควรดังนั้น2ประเด็นหลักคือทั้งต่างประเทศ
ค่ะ ต่างประเทศ
ทั้งในประเทศ
ในประเทศ
ก็โดนสองเด้งนะครับในเรื่องของการกังวลเรื่องของตัวเลข
ค่ะ
GDP ไทยแล้วก็ส่งผลต่อการปรับประมาณการกำไรลดลงครับ
ค่ะอย่างนี้แล้วดูภาพของดัชนีนะคะถ้าไปเปรียบเทียบกับรูปแบบของปี57เนี่ยจะเหมือนกันไหมคะที่จุดต่ำสุดจะอยู่ประมาณต้นปี
ครับ ผมคิดว่าคงคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะคะ
นะครับคงไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะฮะสมัยก่อนบอกว่า January Effect
ค่ะ
จะขึ้นเฉพาะเดือนมกรา
แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันค่ะ
และกุมภาก็เริ่มอ่อนตัวลงมา แต่ณวันนี้คือสังเกตว่า 5 ปีย้อนหลังที่ผ่านมานะครับสิ่งที่ทุกคนกังวลก็คือ LTF นะคือก่อนหน้านี้
ค่ะ
LTF ไม่มีนะฮะแต่พักหลังก็คือว่า LTF มันมีเนี่ยนักลงทุนที่เคยอย่างผมเองหรืออย่างผมเองเนี่ยเวลาซื้อกองทุน LTF นะปกติแล้ว 5 ปีปฏิทินนะทนไม่ไหวมันถือนานเกินไปมกราคมก็ขายได้เลยนะครับแล้วก็มีบางกองบางประเภทนะครับที่ตอนนี้ยังมีอยู่นะคือกองที่มันมี
ค่ะ
hedging กับตัวตราสารอนุพันธ์คือ TFEX
ค่ะ
คือขายวันนี้ก็เท่านี้ขายพรุ่งนี้ก็เท่านี้ขายไปปีหน้าก็เท่านี้นะประเภทกองประเภทนี้ผมคิดว่าจะโดนขายก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วกองประเภทอื่นที่เห็นว่านักลงทุนเห็นว่ามันลงมาเยอะแล้วยังไม่อยากขายก็มีบ้างอันนั้นส่วนนี้เลยทำให้ภาพของนักลงทุนสถาบันในประเทศเมื่อวานยังขายสุทธิไป 2,500 กว่าล้าน
ค่ะ
นะครับก็ถือได้ว่าภาพของโมเมนตัมของการปรับลงช่วงเดือนมกราคมเนี่ยทุกครั้งเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วปลายมกรา ต้นกุมภาจะเริ่มขึ้นนั้นไทยเชื่อสถิติก็ตอนนี้คือยังไม่ใช่นะฮะอาจจะเป็นช่วงของสัปดาห์ที่
ค่ะ
2 สัปดาห์ที่ 3 จะเริ่มเห็นการสะสมหุ้นในโอกาสต่อไปครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเองนะคะก็มองว่าเป็นโอกาสของการสะสมหุ้นช่วงระดับกรอบประมาณ 1,400 นะคะ
1,400 บวกลบนะครับโดยเฉพาะผมมอง
1,400 บวกลบ
1,440 ลงมานะครับก็จะดูน่าสนใจหรือ
ค่ะ
1450 นะครับหรือตรงนี้เลยก็ได้นะครับถ้าคนคือต้องเลือกกลุ่มให้ดีนะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการที่รัฐบาลจะกระตุ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ได้ประโยชน์แต่ว่าณวันนี้กลุ่มไหนที่โมเมนตัมมันหายไปเช่นกลุ่มพลังงาน
ค่ะ
กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะตอนนี้ก็เรียกว่าโดน2เด้งทั้งในและต่างประเทศครับ
ค่ะแล้วเป้าดัชนีปีนี้นะคะบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมองยังไงคะ
ครับผมคือถ้ามองในช่วงของครึ่งปีแรกนะครับเรามองว่าถ้าเอาบนกำไรของปีนี้นะครับ Index Target เนี่ยสัก15 เท่า
ค่ะ
มันอยู่ที่ปี15 เท่านะจะอยู่ที่ 1650 แสดงว่าอาจจะเกิดช่วง
ค่ะ 1650 นะคะ
ปลายสัปดาห์ปลายไตรมาสที่ 1 หรือว่าต้นไตรมาสที่2นะครับเราเห็นว่าเป็นภาพแบบนั้นนะครับ
ค่ะ 1650
แล้วก็อาจจะมีการเริ่มแล้วก็มีการขยับขึ้นรอบใหม่คือเศรษฐกิจโลกดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็หวังว่ากำไรปีหน้าจะดูดีขึ้น
ปี 59
ปี59คือเล่นพอลงทุนในหุ้นเนี่ยต้องดู
คาดหวังปีถัดไป
ถัดไป ถ้า15 เท่าเหมือนกันนะครับกำไรปีหน้ามันควรจะโตขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นั้น index target เรามองว่า700 ต้นๆ740 750 บน PE 15 เท่า
ค่ะ
เหมือนกันนะครับก็แสดงว่าครึ่งปีแรกมองไว้
1,700 ต้นๆ
1650 นะครับครึ่งปีหลังมองไว้ที่
ค่ะ
1,700 ต้นๆ
ค่ะ 1,700 ต้นอาจจะไปทดสอบแล้วลงมาเหมือนปีนี้ก็ได้ที่ขึ้นไปพันผมเหมือนปีที่แล้วที่ขึ้นไป 1,600 แล้วสุดท้ายลงมา 1,500 แบบนั้น
ใช่ก็คงคล้ายๆกันเพราะว่าปีนี้เป็นปีผมมองว่าเป็นปราบเซียนที่ไม่เซียนจริงๆเซียนคือว่าเซียนที่แบบว่าโอเคว่าไม่รู้ลึกไม่ได้แบบวิเคราะห์ลึกๆนะครับก็คือว่าณวันนี้เรามองว่าหลักทรัพย์กสิกรไทยมองฮะ
ค่ะ เซียนที่ไม่เซียนจริงๆค่ะ ค่ะ
พูดง่ายนะฮะแต่ทำยาก
ค่ะ
ลงซื้อขึ้นขาย
ลงซื้อขึ้นขาย
ไอ้อย่างกลัวๆอย่างเงี้ยนะครับเตรียมตัวเลยนะฮะต่ำกว่า1450ลงมา1440เนี่ยก็เริ่มทยอยซื้อ
ค่ะ
นะครับไม่ต้องไปดู timing ก็ได้ไม่ต้องดู timing ก็ดูเรื่องของตัว
ค่ะ
index ที่ควรจะรับได้นะครับแล้วก็ขึ้นไปใกล้ๆ PE forward 15 เท่าอย่างที่บอกคือ16เมื่อ1650ครึ่งปีแรกเมื่อไหร่ก็ทยอยขายก็อยู่วิ่งเนี้ย1450
ขายก่อน
กับ 1650 ครับ
ค่ะเป็นกลยุทธ์นะคะแต่ว่าจะซื้อหุ้นกลุ่มไหนดีต้องเลือกดีๆค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาคำตอบพร้อมๆกันกับคุณเผดิมภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหลังโฆษณาและเปิดสายปรึกษาหุ้นด้วยช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นค่ะ เรายังคงนั่งอยู่กับท่านกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ คุณเผดิมภพสงเคราะห์ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างทยอยโทรเข้ามากันเลยนะคะ ช่วงนี้คุณเผดิมภพมองว่าในช่วงระดับ PE 13 เท่าที่ประมาณ 1,440 เป็นจังหวะของการทยอยสะสมหุ้นนะคะ ส่วนภาพด้านบนของการกำหนดกลยุทธ์นะคะ มองที่ครึ่งปีแรก 1,650 จุดค่ะ ส่วนครึ่งปีหลัง 1,700 บวกลบนะคะ บนค่าเฉลี่ยของ PE แล้วก็กำไรที่มีการคาดการณ์ของปี 2559 อันนี้เป็นครึ่งปีหลังนะคะ แต่ว่าในช่วงของครึ่งปีแรกนี้นะคะ ก็ต้องเป็นปี 58 นี้ค่ะ 1,650 จุดนะคะ คุณณพบอกว่าโอกาสของการลงทุนต้องเลือกให้ดีด้วย
ครับ
นอกจากเราจะไปดูจังหวะของดัชนี ซึ่งดูจากค่า PE แล้วนะคะเราต้องเลือกกลุ่มให้ดี
ครับ
เราจะเลือกกลุ่มยังไงคะ
ครับผมคือในก่อนที่จะไปที่กลุ่มนะครับก็ภาพของตัว
ค่ะ
index ในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับเดิมคือสิ่งที่กลัวคือว่า ตัวราคาหุ้นนะคือ SET Index
ค่ะ
แล้วก็ตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย10 วันเนี่ยตอนนี้ได้ตัดเส้นค่าเฉลี่ย200 วันมาเรียบร้อยแล้วนะครับแสดงว่าโอกาสในการขึ้นแรงๆแบบรอบใหม่เนี่ยคงเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับแนวรับก็คือ
ค่ะ
1450 1440 นะครับแนวต้านก็คือ
ค่ะ
1478 ซึ่งเมื่อเช้าคาดว่าจะเป็นแนวรับนะแต่ตอนนี้เป็นแนวต้านไปแล้วคือตรงกับเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันนะครับอันนี้คือภาพของ SET Index โดยรวมนะส่วนหุ้นรายกลุ่มนะครับ2 sector นะครับ sector ที่ดูไม่ค่อยดีคือพลังงานแล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับด้วยปัจจัยที่พูดถึงในช่วงแรก
ค่ะ
sector ที่ดีนะครับผมมองกลุ่มที่ 1 ก็คือในภาพของกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ ICT คือ 4G นะครับว่ากำลังจะมีการเริ่มเปิดประมูลก็คิดว่าเดือนสิงหากันยาเนี่ยน่าจะมีการเปิดประมูลนะแต่วันนี้ไม่ได้แนะนำไปก่อนหน้านี้เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ชอบในกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ เป็นตัวไหนคะ
นะครับด้วยเหตุผลก็คือว่าภาพของการก่อสร้างตอนนี้นะครับทางปลัดกระทรวงการคมนาคมเนี่ยจะมีการยื่นเรื่องไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อยื่นต่อทางครม.นะครับให้มีการพิจารณาเรื่องของรถไฟฟ้า3สายผมก็เชื่อว่าคนที่ได้ประโยชน์คนแรกนะเดิมคือได้ประโยชน์คนที่เป็นรับเหมาขนาดใหญ่รับเหมาคนแรกคือผมมองว่าเป็นผู้ตอกเสาเข็มหรือผู้เจาะเสาเข็ม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับก็คือหุ้นของซีฟโก้
ค่ะมาดูกันหน่อยได้ไหมคะดูกราฟประกอบด้วยแล้วก็ดูตัวกำไรด้วยนะคะว่าดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง
นะครับ นะครับ ก็ดูจ็อบซิปโก้คือตัวปกติแล้วหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
PE ก็ 30 เท่า 20 เท่านะครับแต่วันนี้หุ้นของซิปโก้เนี่ยกำไรเริ่มมีดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ในภาพของตัว
ค่ะ
PE เหลือเพียงแค่ 12.67 เท่า
ก็คือราคา 8.60 บาท เนี่ยใช่ไหมคะ
อันนี้คือ PE ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
คือเอา 4 ไตรมาสย้อนหลัง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเอาตรง forward ไปข้างหน้านะครับเรามองราคาพื้นฐานนะฮะ12
ค่ะ
บาท
12 บาท
นะราคาพื้นฐาน 12 บาทบน
ค่ะ
คาดการณ์ของกำไรของปีนี้
ปี 58 นี้ค่ะ
นะครับ ปีนี้นะครับก็แสดงว่าภาพของการเติบโตของซีฟโก้จะเติบโตได้ดูเด่นขึ้นในช่วงของต่อจากนี้ไปนะครับสังเกตว่าหุ้นกลุ่มพวกนี้จะแข็งแรงกว่าตลาดนะครับสังเกตว่ารับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่ตอนนี้เริ่มแกว่งนะฮะแต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์ก่อนคนแรกผมยังมองว่าเป็นบริษัทเกี่ยวข้องกับการขุดเจาะเสาเข็มนะครับอย่ามองเฉพาะภาครัฐอย่างเดียวเอกชนก็ตอนนี้มีการลงทุนหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายแห่งมีการตอกเสาเข็มมีการเจาะเสาเข็มนะครับซีฟโก้ได้ประโยชน์ตรงนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในทางเทคนิคนะครับสังเกตว่าตอนนี้หุ้นลงแรงแต่เขาพักฐานเห็นไหมฮะพักอยู่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
พักมาก็แสดงว่ารอวันที่จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับเส้นค่าเฉลี่ย10วันและ5วันนะฮะตรงนี้คือ 8.60 เป็นจุดตัดสินใจ
ค่ะ
นะครับถ้าตีกลับขึ้นใหม่พอดีวันปิดที่ 8.70 นะฮะถ้าตีกลับขึ้นไปสังเกตว่าโลเริ่มจะไม่ลดลง
ค่ะ
นะครับก็แสดงว่าถ้าทะลุ 8.60 ขึ้นไปได้ผมมองจุดสูงสุดเดิมคือ 9.50 บาท 9.40 บาท ตรงนี้
เป็นต้านแรกอะคะ
จะเป็นแนวต้านแรกนะครับประกอบกับข้างล่างคือ
แนวต้านแรกถ้าผ่านได้
oversold คือ stochastic เข้าสู่ว่าเรียกว่าขายมากเกินไปโอกาสการเกิด rebound เป็นไปได้สูงนั่นก็แนะนำหุ้นของซีโก้ทั้งในเรื่องของ valuation ทั้งเรื่องของ technical ที่ยังเป็นสัญญาณในเชิงบวกครับ
ค่ะส่วนจังหวะของการขายถ้าหากว่าไม่ผ่านแนวต้านที่ประมาณ9บาทกว่าขายก่อนไหมคะ
ก็ 9.5 9.4 ตรงนี้นะครับก็อาจหาจังหวะในการ take profit ไปก่อนรอบหนึ่งก็ได้
ค่ะแต่ถ้าผ่าน
นะครับแต่ว่าในเชิงพื้นฐานในละ1ปีข้างหน้าเรามองที่12บาทครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะว่าคุณเป็นนักลงทุนแบบไหนเก็งกำไรหรือว่าลงทุนในระยะยาวนะคะ
ครับ
ก็คาดการณ์นะคะบนค่าเฉลี่ยตอนนี้ PE ประมาณ12เท่าถ้า15เท่าประมาณ12บาท
12ถ้า10เอาแค่13เท่านะ
13เท่า
บนกำไรปีนี้คือ12บาท
ปีนี้ คือ12บาทแล้วนะคะ
นะครับ12บาทแต่ว่าณถ้าบนกำไรอดีต4ไตรมาสย้อนหลังปัจจุบันคือ PE อยู่ที่ 12.67 เท่า
ค่ะ
นะครับก็เลือกเอาซึ่งผมมองว่าณขนาดนี้ราคาขนาดนี้เป็นราคาที่ค่อนข้างจะเหมาะสมครับ
ค่ะมาต่อที่สายนักลงทุนนะคะเราจะไปที่สายแรกนะคะสายของคุณธนากรเข้ามารอแล้วนะคะคุณธนากรคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ CPO ที่43ครับ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะ CPO ต้นทุน 43 บาท
ครับผม ครับ
CPO หน้ากระดาน 42 บาทค่ะแนวโน้มกลุ่ม CP ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมคือในภาพของกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศนะครับโดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อนะครับอยากให้ดูจับตาหนึ่งก็คือเรื่องของภาคการบริโภคในประเทศปรากฏว่าการฟื้นตัวเริ่มเห็นนะครับแต่สิ่งที่เริ่มเห็นคือคนที่มีรายได้สูงนะเป็นเงินเดือนที่
ค่ะ
40,000 50,000 บาทไปขึ้นไปเนี่ยการจับจ่ายใช้สอยยังเติบโตได้ดีเริ่มเติบโตได้ดีนะแต่พอระดับที่ล่างลงมานะครับจะสังเกตว่าภาคการใช้สอยไม่ค่อยดีนักนะประกอบกับภาพของเงินกู้นะคือตอนนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วคนไปกู้เงินค่อนข้างเยอะนะครับงั้นอำนาจซื้อของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยผมคิดว่าจะเริ่มไม่โตขึ้นในช่วงของ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับนั่นทำให้หุ้นของ CPO อาจจะขยับได้ช้าลงนะประกอบกับคำแนะนำในเชิงพื้นฐานเราก็ไม่ได้ดูว่าราคาขนาดนี้อาจจะแพงไปนิดหนึ่งนะครับงั้นถ้าเรื่องของ
ค่ะ
fundamental ผมมองว่าไม่ตื่นเต้นไม่หวือหวาแต่เทคนิคนะครับสังเกตว่าราคาหุ้นเริ่มขยับขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถยืนเหนือกว่าเส้นค่าเฉลี่ย10วัน25วันได้แล้วนะที่ตรงนี้นะครับแสดงว่าเทคนิคมีโอกาส
ค่ะ
rebound ดูที่เส้น200เป็นหลักนะครับ 43 บาท 50 ตรงนี้นะฮะว่าทะลุหรือไม่ทะลุนะครับตรงนี้นะฮะตรงเส้นสีแดงตรงนี้
ค่ะ
43.50 ถ้าไม่ทะลุขายก่อน
ค่ะ
นะขายก่อนนะแต่ถ้าลุกขึ้นไปสัญญาณบวกจะเริ่มกลับขึ้นมาเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หนึ่งก็คือเทคนิคเริ่มใช้ได้นะครับเหตุผลคือว่าที่เขาเริ่มมีการดักซื้อก็เพราะว่าเขาหวังว่ารัฐบาลจะมีมาตรการกระตุ้นในที่ว่าเนี่ยภาคการบริโภคที่ดีขึ้นแต่ณวันนี้เราดูมาตรการก่อนครับ
ค่ะ ค่ะก็ยังถือได้อยู่นะคะ
ครับ
ค่ะมาที่สายถัดมานะคะขออนุญาตขอเป็นสายสุดท้ายนะคะคุณบอยสวัสดีค่ะ คุณบอยคะ
ปทสผครับซื้อเฉลี่ย
ค่ะ
ถัวเฉลี่ยได้ไหมครับ
ค่ะ
ครับตรงไหนนะฮะ
ถาม PTTEP นะคะน่าจะติดอยู่นะคะอยากจะซื้อถัวค่ะ PTTEP จะซื้อได้หรือยังคะหรือว่าจริงๆแล้วยังมีโอกาสหลุด100
ครับผม ครับ
บาทคะ
คือราคาขนาดนี้นะครับถึงแม้ว่าในภาพของตัว ราคาน้ำมันนะครับยังมีการปรับตัวลดลงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนก็คาดหวังว่านักวิเคราะห์มีการปรับประมาณการกำไรลดลงตอนนี้อย่าเพิ่งรีบถัว
ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบถัวแต่รอจังหวะติดอยู่รอจังหวะนะฮะรอเริ่มเห็นว่านักวิเคราะห์เริ่มบอกว่าปรับประมาณการกำไรลดลงเมื่อไหร่
อย่าเพิ่งรีบถัว
ผมมอง bottom
ค่ะ
นั่นคือ bottom นะครับ
คือ
คือตอนนี้คนมันคาดหวังว่าจะโดนปรับลดไง
ค่ะ
นะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นมันยังไม่เสถียรนะปรับลดเมื่อไหร่ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน
มันจะลงอีกอะไรแบบนี้
ลงอีกช็อตนั้นแหละนะครับผมคิดว่าตรงนั้นเป็นการของจังหวะในการซื้อ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นคุณบอยต้องรอติดตามข่าวนะคะถ้าเขามีการประกาศลดเป้าของราคาหุ้นในกลุ่มนี้นะคะบรรดาบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็คาดการณ์ว่ากำไรอาจจะลดลง
นะครับ ครับผม ครับผมแต่ถ้าดูตรงเทคนิคนะครับไม่ควรหลุด100
อาจจะปรับลงด้วย ค่ะ
บาท
ไม่ควรหลุด100 บาท
ถ้าลง100 บาทเนี่ยถ้ายืนได้นะฮะหน้าถัวเลย
ค่ะ
เพราะนี่เขาเรียกว่าเป็น double bottom
แต่ถ้ายืนไม่ได้
คือจุดต่ำสุดยืนไม่ได้ก็รอดูไอ้เรื่องของผลประกอบการที่ว่านะครับแล้วก็การประมาณการและวิเคราะห์ที่ว่าจะมีการปรับประมาณการกำไรลดลงเมื่อไหร่
ค่ะหรือไม่งั้นก็
ลดลงเมื่อไหร่ปุ๊บก็ซื้อเลย
แบ่งซื้อได้ไหมคะ
ยังไม่ค่อยอยากให้แบ่งซื้อว่าโมเมนตัมขนาดนี้คือกลุ่มพลังงานมันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทไทยประเทศเดียว
ค่ะ จะลงได้อีกนะคะค่ะ
มันเกิดขึ้นทั้งโลกฮะ
ค่ะ
กลุ่มพลังงานทั้งโลกเนี่ยตอนนี้ปรับลงหมดครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นมากำหนดกลยุทธ์ย้ำกันอีกนิดนึงค่ะตอนนี้ 1,463.33 จุดนะคะลงมาประมาณ 20 จุดค่ะ
ครับก็คงเน้นนะครับในภาพของตัว sector นะครับผมยังมองว่ากลุ่ม ICT นะครับแล้วก็กลุ่มในภาพของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับตอนนี้มีข่าวดีทั้งคู่กำลังจะเกิดใช้ว่าจะเกิดนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
4G นะครับ ICT คงได้ประโยชน์ในอนาคตนะครับแล้วก็ในภาพของตัวเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับจะช่วยทำให้กลุ่ม ICT นั้นเติบโตดีซึ่งก่อนหน้านี้ผมจะชอบอินทานก็ยังชอบอยู่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนสัปดาห์นี้มองไว้กลุ่มรับเหมาก่อสร้างแต่ว่าเริ่มต้นที่รับเหมาก่อสร้างต้นน้ำนะครับก็คือหุ้นของเสาเข็มหรือว่าเสาเข็มเจาะนะครับจะได้ประโยชน์ก่อนคนแรกครับ
ค่ะเสาเข็ม คือกำลังจะเกิดโครงการเหล่านี้เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นต้นทางของการซื้อหุ้นด้วยนะคะไม้แรกๆแบบนั้นนั่นเองนะคะแต่ซื้อแล้วอดทนนิดนึงนะคะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่ ครับผมว่ากันไงครับ ครับผม
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะท่านกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณประเดิมภพสงเคราะห์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณประเดิมภพและบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยได้ในรายการ Stop Loss นะคะเลข1ชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะหมดเวลาในช่วงภาคเช้าวันนี้แล้วนะคะคุณประเดิมภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ